สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเล่น Minecraft และผมจะมาสุ่มอาวุธในเกมมาสู้กับตัวละครในเรื่อง Murder Drones ครับดวงต้องมาละ
Oh my God, bro.
Yes, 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 yes. No, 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 no.
อะไรสักอย่างในชีวิตอะไอ้เหี้ย
ของดีเฮียเก็บไว้นะครับ